อาชีพอะไรบ้างที่มันจะ ชนะทางสไนนกได้ ในโลใช่ไหม
GM ครับ
จีม
ต้องอัพฟรีอ่ะ สายฟรี
มาอีกแล้ว
สายที่อัพ
โอ้
สายฟรี
ฟรี
สายฟรีที่ใช้ตังค์มหาศาล
สายฟรี
เฮ้ยหน้าตา
สายฟรีคือไม่
ทำไมมันมีแต่สไนมาอีกแล้ววะ
เออทำไมน่ากลัว
โอ้ยสไนบางสไนเบาบาง
คน คนทั้งเซิร์ฟเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเล่นสไนหมดเลยอ่ะ
สไนธรรมดามาก
ก็เล่นสไน
แต่สไนมันใส่พีพีทุกตัว
มีตัวนี้ก็น่าจะ
เอ๊ะเราไปเอาพา
ยิงแรงอยู่นะ
ครับ เราไปเอาพา
จัดไปครับ
ไป
เออสไนผู้หญิงคนที่สี่อะหน้าตามันเหมือนสไนนกโหด ที่อยู่อินโดรัส
ไม่โหดหรอกแม็กนัททีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
เก่งจัง
เออ
มาก
ทีอย่างนี้นะมึงนะ ทำไมไม่ตายกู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 ตาย
โอ้ยโดนไล่
ดึกอยู่นะเนี่ย เวล80เอง
ไม่เตะ
ใครตีพาอยู่ไหม หรือช่วย
ไป
ที่พระที่พระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหากับสไน
โอ้โดนโอมอีกแล้ว
เดี๋ยวเก็บสไนแม่งเดี๋ยวเก็บสไนให้ อืม เก็บสไนให้ ไหนมีไหนอีกมีไหนอีก
มีสารมันตามว่ะ วิ่งไม่ได้
เอามา
เอาปีศาจก่อนแล้วกัน
โอ้ยสลามอม
เอ้า
<laughs> วิสาทกูแขก
เฮ้ยโอเปอร์มาถูกจังหวะ
เพิ่มวิสา ประกบ
อืม
เออ
แต่ตีพระแล้วพระ
แม่งดิเออ
ไม่ได้
มันมี skill พุ่งเหรอสไน
มี
มันจะ
เฮ้ยหมามันกัดกูหมากัดกูหมากัดกูหมากัดกูโอ้โหหมากัดสับ
ครบเครื่องเกินไปแล้ว
หมา
ดา
หมาที่ไหนวะ
โอ้โห
หมาที่ไหนเนี่ย
หมา
หมาสนุรู้หมาสไนมันกัดกูเมื่อกี้เดี๋ยววูบเลย
แบบมัน
ดูซีวะ
สูสีว่ะสูสีว่ะ
นี่เนี่ยฟีดดีนัก ฟีดดีนัก
โอเปอร์
พีทมันทุบเก่งพีทหน่อยเด้
เฮ้ยเขาเพียงพำแล้ว
เรียบร้อย
เขาเพียงพำแล้วเหลือแต่พีละ อิสลามอิสลามเดี๋ยวเสียเวลา
นั่นไงพูดถึงแดกเลย พูดปุ๊บแดกปั๊บ
เดี๋ยวกูรอเก็บอยู่ไปมา กูรอเก็บก่อนชุบใครชุบใครมา ไม่ตีด้วยเอารอกันชุบใครมาชุบมา
ไม่ได้ชูแล้วล่ะไม่ได้ชูแล้วล่ะ
อืมไม่ได้ชุบแล้วเออ
ไม่ได้ชุบเหรอไม่ โอเคเยี่ยม้
เย สวยงามทั้งที
เฮ้ยอะ
ทำไมที่เราไม่เคยมีสไนด์
ว่าอยู่
เออที่เราไม่มีเสร็จนะ
สไนมันสไนมันไม่ยอมลง KVM ไงปักสไนนะ ปักสไนเรานะ
สไนต่อ
ทำไมคุณทอเขาถึงไม่ลงอ่ะคุณทอเขาเก่งนะ
มันเบื่อโลก อินดี้เหรอครับเนี่ย
อืมขี้เกียจ
อ๋อ
โอเปอร์แล้วโอเปอร์แล้ว
มันบอกว่ากินเหล้าดีกว่า
โอเปอร์แล้วโอเปอร์แล้ว
โอเค thank you
ลุยเลย
เหมือนนนท์เหรอเมื่อก่อนนนท์ก็ลงทุกครั้ง สาย KVM แพ้ ทีนี้ลงไปลงมาเบื่อโลก เปลี่ยนมาลงอาทิตย์ละครั้ง
จะได้
โอ้โหดูดิมันใส่ skill พันดอกโดนใส่
รู้สึกเฟส
skill พันดอกว่ะ เหมือนมดกัดเลย
โอเค
โอ้โห
โอ๊ย
ครับ
เพียงพำมันเพียงพ
ใครมันตามจริงกูวะเนี่ย
ำนิสานี่ตามแต่คุณต่อใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันรู้ว่าผมติดฟีดไง
เกี่ยว
ผมไม่มีการกันฟีด
อ๋อ
เออใครลุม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 อย่าลุมดิอย่าลุมดิอย่าลุมดิเปล่าเอ้ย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 มือก่อนมือก่อน
เฮ้ยเขา ลุมตะไนลุม
เราเพียงพำ อ่ะ
โอ้ย จะลามใครวะแม่งลุมอยู่เนี่ย
ลาก่อย เตรียมชุบได้เลยเตรียม
ไม่มีลากอยอะไรไม่มีหรอก ไม่มีหรอกลากอยอะไร
นี่ไง
เอา
สลามเพิ่มมัน
สลาม
แม็กนัทไปแดก
โอ้ยโอ้ย
รู้สึกอุ่นใจเวลามี
นี่
skill กันตาย
มานี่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  เอ้า ไอ้
ไปกระต่ายดีกว่า
เฮ้ยกระตุกค้าง <laughs> จอค้าง
เฮ้ย skill อะไรวะเนี่ย
เอ้า
ตายแต่
คุณบอมไป
เอาบอมหลุด
แล้วคุณบอม
บอมหลุดบอมหลุด
ตามอยู่ตามอยู่
ไปไหนวะไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
นี่อยู่บ่อมันครึ่งหลอดแล้ว
โอ้โหอะไรวะ
มันโดนโอมอ่ะ
โอ้โหมันยิงคุณบอมใหญ่บอมไม่อยู่
ซอยใหญ่ซอยกันใหญ่บอมไม่อยู่ซอยกันใหญ
ซอยซอยกูใหญ่เลยซอยกูใหญ่เลย่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตกลงดูไปไหนวะ นูนจ๋านูน
โอ้ สลับแดก
เออมันนี่
ไอ้บอมมาแล้วเว้ย
โอ้โหเจอลุมยิง
เฮ้ยเขาเล่น ไอ้นี่แล้วอะ ลุมยิงอะ
เฮ้ย เขากดดันเราแล้ว
ใช่เขาเล่นลุมจริงแล้ว
เขาเริ่มกดดันเราแล้วเพื่อน
อืม
เอาดิแม็กนัท
แต่เขาติดตันไม่เป็นไรเขาติดตันเขาติดตัน
กระตุก กระตุกหนักมาก กระตุกหนักมาก
เอาแม็กนัทไปกิน แจกแม็กนัทคนละแผง
โทษนะยังเดินไม่ออก โอเคพอได้แล้ว
โอ้ไม่ตาย
ปีศาจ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 เอาเลยปีศาจปีศาจ
จะซอยอะไรขนาดนั้น
เอาโดนอม
ซอยโหด ซอยโหดเกิน
นี่หลี
โอ้
โอ้โหสามตัวสองตัว
ปีศาจแตกอืม
นี่แหละเกมนี้แหละสูสีสุดๆละ
มาดิ แม็กนัทแล้ว
โอ้ยกระตุกไหมจอแบบ
โอ้ยสลามแดก
ถูกมาก
อะไรวะ
ยิ่งอยู่ใกล้ตัด กระตุก
วิสามันชอบใช้ไอเนี่ยวิ่งกลับทางอ่ะแล้วกูวิ่งกลับทางอ่ะ
มันใช้ได้ถูกคนมากเพื่อน
ไอ้เหี้ยแม่งแล้วกู
นี่หลี
ใช้ได้ถูกคนมาก
แบบ แพ้ทาง skill นี้มากเลยอ่ะ
มันรู้ว่าใครไม่สติไม่ค่อยดี
ไอ้เหี้ย กูไม่งกูยิงกูตีสไนอยู่ดีนู่นกูวิ่งไปหาน้ำพุนู่นน่ะ
ขึ้นไหล โอ้
ไม่ตัวแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตานี้เอาตายเยอะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้
มันลุมยิงอ่ะมัน
อืม
มา
สลามหมด
พลาหมดอายุขัย
เออตายแล้วตาย
ยังไม่ได้ใช้สลามมันยังใช้ตะกั่แตน ยังไม่ตัดสุดที่รัก
โอ้มาถึงปีกูเลย
โอ้โหมา
สาดเวเนี่ย
แพ็คมาแพ็คคู่
โอ้
ไม่มีใครยิงเราเลย ยิงเราหน่อย
อื้อหือสลามแดก
ยับตีตัวนั้นให้หน่อยยับซอยให้หน่อย
ซอยอยู่ซอยอยู่ซอยอยู่ไอ้นี่วิสามันแค่แข็งกูเนี่ย เออ
เอาไปแล้วหนึ่งกล้วยไทยเก็บให้ละ
หลงก็ไทยเลยวิสาทำอะไรกันหนาเนี่ย
ตัวที่สองกำลังจะไป ตายละกล้วยไทยเก็บอีกหนึ่งครับ
สวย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 
มา เกิดมา
สวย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 กูเก็บวิสาดู
สวยสวยสวย
เกิดมา
วิสาดูวิสา
ไม่ไปไหนหรอกเกิดมา
คือ
วิสาดูกูวิสาดูกู
วนเฝ้าศพ
เฝ้าศพแล้วหนึ่ง
โอ้ตัวนี้นี่ตัวแรง
เกิดแล้วอ่ะ
โอ้ปืนกลปืนกลปืนกล
ออปเปอร์แล้วออปเปอร์แล้ว
ตายวิสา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 ตาย
มันวิ่งดี
เอา
โอเค โอเค โอ้ย ซอยหลัง
เออ ทำลายจะมาชุบเพื่อนเหรอโอ้โห โอ้โหจะมาชุบเพื่อนเหรอนี่แน่ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ไอ้
ตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้ทุกคนอารมณ์มาเต็มนะ
มาดิ โอ้ตะล สลามอม
นี่
โอ้วิ่งอย่างกับ ดูแฟด เบอร์เซิร์กใส่ตาแม่งเลย โอ้โห
โอ้วิ่งบนโอ้สถานหรอครับมีวิ่งกับ
ดูดิ เออ
มันวิ่งเร็วกว่าไหนเนี่ย
เร็วกว่าเร็วกว่า
มันให้ฟิลเหมือนวิ่งเร็วกว่า
ใช่เร็วนี่เบอร์เซิร์กแล้วเนี่ย
หัวจะปวด
ขนาดเบอร์เซิร์กแล้วนะ ยังวิ่งตามไม่ทันเลย
ถอยถอยตั้งหลักครับถอยตั้งหลัก
มาลุมวิสัทดีกว่า
ขอพิศาจความเธอ
ลุมวิสัทเสียใจว่ะเพื่อน
โดนลุมซอยเพื่อ
ไม่เป็นไรช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไปละ ไปละ เออเอามันโอ้สลับแดก
เอ้าสลามใครวะ
ตามกูนี่แหละ
นี่แน่ นี่แน่
จังหวะ เฮ้ยเรา
กดดันหนักเรากดดันหนัก
เกมนี้เรามาดี
กดดันมันอย่างหนัก
เรากดดันหนัก
โอ้ยสลามเด็กนานจังวะสลามใครวะมันโอ้โหกินกูนานมากเลย
บางทีมันก็อย่างนี้แหละ
ตายเถอะตายเถอะ
วิสา วิสาลงไปแล้ว น่าจะ นี่แหละตัดเกมสุดท้ายละ
อืม
น่าจะเกมสุดท้ายแล้ว
ไม่น่าทัน
ใช่ใช่
นี่
สวยสวย
ต้องเกิด
สวยสวยสวย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว มาแล้ว นี่แน่
ตัวนี้ที่มันวิ่ง
สายวิ่ง
พีทอยู่
วิ่งเก่ง
เดี๋ยว
โดนเรียบร้อยมึงเสร็จ
ไป
เอากดผิด
เรียบร้อยให้จบ เอ้า
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเราเพิ่ง
สลาม
ประมาทยังประมาท วิ่งเก่งนี่วะ
<laughs>
ใครจะไปวิ่งผ่านมันได้วะ
ยอมใจ
พีทอยู่
โอ้ตามไม่ได้เวียนเลย
โอเปอร์โอเปอร์แล้ว
โอเปอร์อะไรเรากูโอเปอร์อะไรเรา
เปิดแต่ ไม่มีตัวให้ยิง
<laughs> โอเปอร์แล้ว ตีดีเฮ้ย
เตรียมชุบข้าพเจ้า
ตีดีเฮ้ยตีดีเฮ้ย
เออยังไม่ชัวร์เนี่ย ว่างๆไหมมาช่วยตีวีหน่อย
ดีแล้วดีแล้ว
แป๊บหนึ่งกูตีสไนอยู่แป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกล้วยไทยเก็บกล้วยไทย
ตายละ
โอ้ทำไมเลือดมันเต็มแล้ววะ
สลามแดง
เอ้ยสลามเดี๋ยวนะมันอมคุณยับเสร็จแล้วทำไมมาอมเบลต่อล่ะ
เออ มันอมต่อได้สองมึงอมสองทีเลยเหรอ
มันไม่ใช่ ปะมันไม่ใช่ละ
โอ้โหนักอมตัวยง
อีสลาม
โดนกองอีกแล้วเรา
โอเปอร์โอเปอร์โอ
ตาย
เอ้ย
เปอร์โอเปอร์
เฮ้ย
ตาย
แล้ว
พีทลงแล้ว สวยสวยสวยพีทตาย
เอาดิ
โดนคิว
โอ้โอ้ตายเลย
เอาดิ
น่าสงสารจัง
พอเปิดมาแล้วมันนัดกันออปเปอร์ได้ไหม
อืม
มันมาก
เนี่ยอุ้ยมันจริงๆนะนี่
เออเออ
<laughs> เฮ้อ
กิวอะไรเนี่ย ได้ดูกิวไหม
ทำให้กูตายตอนจบ
จำไม่ได้แล้ว
กิวอะไรมันดี
ไม่รู้อ่ะ แต่มันดิ
โอเค